วันนี้ผมกด solo rank มานะครับแล้วเห็นเพื่อนเล่น Allain นะครับยืนได้นานมากนะครับเริ่มต้นจากการกด ulti ขึ้นหัวแวนแต่แวนพยายามดิ้นโดยการกด flicker ออกมา Allain กดพุ่งตามพร้อมกดท่าหนึ่งงัดแวนขึ้นและสับแวนไปรัวๆทำให้แวนเสียไอเทมเกราะตายเกิดและสับเกราะตายเกิดมาเป็นเคียวแทน ถึงแม้แวนจะสับไอเทมได้แต่ Allain ก็วิ่งไล่ล่าแวนอย่างบ้าคลั่งต่อให้ตัวละครทีมเขาเข้ามาเพิ่มอย่างทันจิโร่ Allain ทีมเราก็ไม่ยอมแพ้วิ่งไล่ล่าแวนต่อไปเลย ในความไม่ย่อท้อทำให้ Allain เก็บ shutdown แวนมาได้ช็อตต่อมามันเป็นช็อตสองรุมหนึ่งระหว่างโตโร่กับทันจิโร่ปะทะกับ Allain ถึง Allain ทีมผมโดนลุมสองลุมหนึ่งก็ไม่ยอมแพ้ ฟันรัวๆฟันรัวๆโตโร่ทีมเขาเลือดน้อยรีบวิ่งกลับไป warp กลับบ้าน แต่ Allain ทีมผมก็ยังสู้อยู่วัดเชิงดาบกับทันจิโร่รัวๆใครจะเป็นนักดาบที่แท้จริงลองมาวัดกันดูนะครับสับรัวๆฟันรัวๆไม่มีใครยอมแพ้ใครกันเลย ผมว่าช็อตนี้ Allain ทีมผมต้องเปิดโปรแล้วแหละ เปิดโปร
มาเลยไอ้โง่มาสตาร์เบอร์สตรีมต่อ หวอต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็ว <laughs> ต้องเร็วกว่านี้โอ้สตาร์เบอร์สตรีมต่อ ต่อต่อต่อ สตาร์เบอร์สตรีมต่อ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ Allain ยืน fight ยาวมากครับ ได้ทั้งวันนะครับ บอกเลย Allain ตัวนี้ ถึง fight นี้จะจบลงโดยการที่ไม่มีใครตายนะครับ แต่ผมบอกเลยครับ Allain ยืนนานมากยื้อ fight นานมากนะครับ เล่นนี่น่าสนุกน่าดูเลยครับ